ลุงแม็กคะป้าแนนซี่อยากจะถามลุงแม็กเรื่องที่ทุกคนกำลังเจออยู่ตอนนี้เลยค่ะ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องที่เราไอจามธรรมดา แต่มันคือสงครามที่เราต้องเจอทุกวัน
<laughs> สงครามอะไรกันคะป้าแนนซี่ ป้ากำลังพูดถึงตัวร้ายที่มองไม่เห็นอย่างฝุ่น PM สองจุดห้า ใช่ไหมล่ะครับ
ใช่เลยค่ะ ตอนนี้ประเทศไทยเราติดอันดับโลกในเรื่องมลพิษเลยนะคะ ฝุ่นมันเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอนอีก เล็กขนาดที่มันแอบแทรกเข้าไปในปอดลึกถึงถุงลม แล้วทะลุเข้าไปในกระแสเลือดเราได้เลยนะคะ
น่ากลัวมากครับป้าแนนซี่ และสิ่งที่ฝุ่นตัวร้ายนี่ทำกับเรา ไม่ใช่แค่เรื่องระบบทางเดินหายใจ แต่คือมันสร้างความเสียหายระดับเซลล์ครับ มันปล่อยอนุมูลอิสระออกมาทำลายเซลล์เราทุกวินาที ถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้ ความเสื่อมมันมาแน่ๆครับ ทั้งโรคหัวใจและหลอดเลือด มะเร็ง หรือแม้แต่แก่ก่อนวัย
ฟังแล้วใจหายเลยค่ะลุงแม็ก แต่ป้าแนนซี่เชื่อว่าเราต้องมีวิธีสู้กลับสิคะ
ถูกต้องครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องครับ ผมลุงแม็ก
และดิฉันป้าแนนซี่ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องราวของโล่ป้องกันเซลล์ที่ธรรมชาติมอบให้เรา เพื่อให้เราอยู่รอดในยุคที่เต็มไปด้วยมลพิษและความเครียดนี้ นั่นก็คือพลังของวิตามิน เกลือแร่ และไฟโตนิวเทรียนท์ครับ
ก่อนที่เราจะไปถึงตัวเอกของเราอย่าง Phytonutrients เราต้องเข้าใจก่อนว่า พื้นฐานของร่างกายเราสำคัญแค่ไหนจริงไหมคะ วิตามินและเกลือแร่เนี่ย เปรียบเหมือนช่างซ่อมบำรุงในโรงงานชีวิตของเราเลยค่ะ
ขาดไม่ได้เหมือนน้ำกับปลาเลยครับ วิตามินเป็นสารอินทรีย์ที่เราต้องการเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าขาดไปอวัยวะต่างๆ ก็ทำงานไม่ปกติ ส่วนเกลือแร่ก็เป็นสารอนินทรีย์ครับทำหน้าที่ควบคุมปฏิกิริยาในร่างกาย รักษาความสมดุลของน้ำและช่วยให้กล้ามเนื้อ
อย่างวิตามินซี อี และซีลีเนียม ก็เป็นหน่วยกล้าตายที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ส่วนวิตามินดีและแคลเซียมก็ช่วยเสริมสร้างกระดูกให้เรายืนหยัดได้แข็งแรง นี่คือพื้นฐานที่เราต้องกินให้ครบถ้วนทุกวันค่ะ
แต่ตัวที่เป็นฮีโร่ที่ช่วยเราสู้กับอนุมูลอิสระในยุคนี้ คือไฟโตนิวเทรียนท์ครับ ชื่อนี้อาจจะฟังดูยาก แต่จริงๆ แล้วมันคือสารพฤกษเคมีที่พืชสร้างขึ้นเพื่อป้องกันตนเองจากศัตรู
และสารเหล่านี้แหละค่ะ ที่ทำให้ผักผลไม้มีสี กลิ่นและรสชาติเฉพาะตัว น่าเสียดายที่ร่างกายเราสร้างเองไม่ได้ ถ้าเรากินผักผลไม้น้อย เราก็จะขาดโล่ป้องกันนี้ไปเลย
นักโภชนาการทั่วโลกบอกตรงกันนะครับป้าแนนซี่ เราต้องกินผักผลไม้อย่างน้อย สี่ร้อย กรัม หรือ ห้า ทัพพีต่อวัน และที่สำคัญคือต้องครบ ห้า สี เพื่อให้ได้ไฟโตนิวเทรียนท์ที่หลากหลาย
มาดูกันค่ะว่า สีสันของชีวิตเหล่านี้ให้อะไรกับร่างกายเราบ้าง หนึ่ง. สีแดง หัวใจนักสู้ มีสารไลโคปีน และกรดแอลลาจิก ผักผลไม้สีแดง ช่วยดูแลสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดเป็นพิเศษ และยังปกป้องเซลล์และ ดี เอ็น เอ ของเราด้วยนะ สอง. สีส้ม สีเหลือง ตาคมกริบ มีเบต้าแคโรทีน กลุ่มนี้ดังเรื่องบำรุงสายตาและดวงตามากๆเลยค่ะ แถมยังเป็นกองหนุนที่สำคัญในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ สาม. สีเขียว ปอดและตับสะอาด มีคลอโรฟิลล์และไอโซฟลาโวน พวกนี้ช่วยส่งเสริมสุขภาพเซลล์และ ดี เอ็น เอ ทำความสะอาดตับและปอด และช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดี สี่. สีม่วง สีน้ำเงิน สมองฉับไว มีแอนโทไซยานิน กลุ่มนี้ช่วยเรื่องระบบความจำและสุขภาพสมองโดยตรง และยังช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ นี่คือสีที่คนส่วนใหญ่ขาดมากที่สุด ห้า. สีขาวหรือสีน้ำตาลอ่อน กระดูกแข็งแรง มีอัลลิซิน และควอร์ซิทิน สารกลุ่มนี้ช่วยส่งเสริมสุขภาพกระดูก และยังช่วยลดไขมันเลว แอล ดี แอล ในเลือดได้อีกด้วย
ถ้าเรากินครบ ห้า สี ก็เท่ากับเรากำลังดูแลสุขภาพแบบรอบด้านและครบวงจรเลยครับ
ป้าแนนซี่คะ เวลาเราพูดถึงการต้านอนุมูลอิสระ ป้าชอบคิดว่ามันเหมือนการดับไฟ
ถูกต้องเลยครับป้า มันมี สอง วิธีในการดับไฟในร่างกายของเรา หนึ่ง. การต้านอนุมูลอิสระเชิงรับ Passive Defense อันนี้คือนักดับเพลิงครับ คือการที่เรากินไฟโตนิวเทรียนท์ผัก ห้า สีเข้าไปโดยตรง สารเหล่านี้จะเข้าไปกำจัด หรือทำให้อนุมูลอิสระสิ้นฤทธิ์ทันที เป็นเหมือนการดับไฟที่ลุกขึ้นมาแล้ว สอง. การต้านอนุมูลอิสระเชิงรุก Proactive Defense อันนี้ล้ำหน้ากว่าครับ เป็นเหมือนระบบป้องกันอัคคีภัยอัตโนมัติ ร่างกายของเรามีโรงงานอยู่ที่ตับที่สร้างเอนไซม์เช่น เอส โอ ดี และ จี เอส เอช ขึ้นมา เพื่อเฝ้าระวังสมดุลและปกป้องเซลล์ของเรา
โอ้โห แล้วเราจะกระตุ้นระบบป้องกันเชิงรุกนี้ได้อย่างไรคะ เพราะยิ่งอายุมากขึ้น ตับเราก็สร้างเอนไซม์ได้น้อยลง
นี่แหละครับคือความลับที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบครับ Phytonutrients บางชนิด โดยเฉพาะสูตรพิเศษที่เรียกว่า Phytoblend ซึ่งเป็นส่วนผสมของโรสแมรี่ขมิ้นชัน และโซโฟรา จาโปนิก้า สามารถกระตุ้นระบบป้องกันเชิงรุกนี้ในร่างกายเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือโล่สองชั้นสู้ศึกหนัก ที่ให้การปกป้องที่เหนือกว่า
สรุปง่ายๆนะคะคุณผู้ฟัง การที่เรากินอาหารได้ไม่ครบ ห้า สี หรือเจอแต่มลพิษทุกวัน มันกำลังสร้างช่องว่างทางโภชนาการที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อืม ดังนั้นการหาทางเติมเต็มสารอาหารที่ขาดทั้งวิตามิน เกลือแร่ และไฟโตนิวเทรียนส์ โดยเฉพาะสารที่ช่วยกระตุ้นกลไกเชิงรุก จึงเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดมากครับ
อย่าปล่อยให้ร่างกายเราเผชิญสงครามคนเดียวค่ะ เราสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันให้กับเซลล์ได้
สำหรับใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากหาข้อมูลว่าเราจะเติมเต็มสารอาหารเหล่านี้ได้อย่างไร ลองเริ่มจากการสำรวจตู้เย็นที่บ้านก่อนเลยนะครับ ว่าวันนี้คุณได้ผักผลไม้ครบ ห้า สีแล้วหรือยัง
ถ้าชอบเรื่องราวสุขภาพที่เรานำมาทอให้ฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
She walks in the room with a smile so bright, candlelight dancing in her deep brown eyes. I reach for her hand, pull her close to me, and whisper so softly, "You're all that I need." And she looks up with love in her gaze. I can't find the words, but I know what to say. Oh, you're beautiful in my arms tonight. Every moment feels so right. With your heart so close, your touch so warm, I never wanna let you go.
The music is low and the world fades away as we sway so slow, like time wants to stay. She laughs so sweet, like a melody, and I know in my soul she's the best part of me. Oh, you're beautiful in my arms tonight. Every moment feels so right. With your heart so close, your touch so warm, I never wanna let you go. And as the night turns into day, I still hold her the same way. She smiles at me with love so true, and I whisper, I'll always love you.